ชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Radio Thailand นครศรีธรรมราช
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทยเชื่อมใจคนทั้งชาติกรมทางหลวงชนบทมุ่งมั่นพัฒนาเพิ่มคุณค่าและเติมต่อโครงข่ายทางให้สมบูรณ์เพื่อสนับสนุนการคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวการพัฒนาชายแดนการพัฒนาเมืองอย่างบูรณาการสู่สังคมที่พัฒนาเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแขวงทางหลวงชนบทนครศรีธรรมราชโทรศัพท์และโทรสาร ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือสายด่วน หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก
วิถีชีวิตประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมชาวไทยเชื้อสายจีนผู้คนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างศาสนาอยู่ร่วมกันมีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันบนพื้นฐานของความเสมอภาค ร่วมเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขสู่ชายแดนใต้โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ากรมประชาสัมพันธ์
ข้าราชการคือผู้ที่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน จึงจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสิ่งใดคือประโยชน์สมควรปฏิบัติ และสิ่งใดไม่ใช่ประโยชน์ไม่สมควรปฏิบัติ ความเข้าใจทั้งนี้เป็นผลจากวิจารณญาณอันเที่ยงตรงถูกต้อง ซึ่งข้าราชการทุกคน ควรจะได้ฝึกฝนและสร้างสมให้เป็นคุณสมบัติประจำตัวสืบไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นพระบรมราโชวาทที่เป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิตของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้า กรมประชาสัมพันธ์
พ่อหลวงและแผ่นดิน
คุณแม่คะคุณแม่คะสถาบันหลักของชาติมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ประเทศของเรามีสามสถาบันหลักมีความสำคัญดังนี้นะคะ ชาติคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทย ศาสนาคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองบ้านเมืองให้สงบสุขค่ะลูก
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนจึงต้องมีหน้าที่ในการรักษาสถาบันหลักของชาติให้มีความเข้มแข็ง พร้อมทั้งแสดงออกถึงความรักชาติ ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต ห้า กรมประชาสัมพันธ์
จะดีแค่ไหนถ้าจ่ายแค่หนึ่งแต่ได้ถึงสองเราเตอร์ เราเตอร์หนึ่งส่งความเร็ว ห้าร้อย เมกครอบคลุมทุกมุมบ้าน เราเตอร์สองส่งต่อความแรง อย่าให้มีสะดุด ด้วยแพ็กสุดคุ้ม Super Mesh Plus แรงทั่วถึงไม่ว่าจะอยู่บ้านชั้นไหน ความแรงเต็มสปีด ห้าร้อยทับห้าร้อย เมกพร้อมรับความบันเทิงครบรสจากกล่อง เอ ไอ เอส Playbox เริ่มเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมัครได้ที่ สาม บี บี Shop โทร หนึ่งห้าสามศูนย์ หรือ เอ ไอ เอส Shop โทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า Super Mesh Plus ครบ คุ้ม จบในแพ็คเดียว
สรุปข่าวประจำสัปดาห์กับสวทนครศรีธรรมราช
สรุปข่าวประจำสัปดาห์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งกระจายเสียงผ่านระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ประจำวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พบกับเสรณีนาวงศ์ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงข่าวพร้อมจัดงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่มาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นท่าที่เมืองนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครศรีธรรมราชคิกออฟเคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ดีเดย์ สาม กุมภาพันธ์นี้ เทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอความร่วมมือทุกคนหยุดเผาในที่โล่งแจ้ง ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญชวนผู้ประกอบการขนส่งไม่ประจำทางและผู้ประกอบการขนส่งส่วนบุคคลด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของยื่นใบสมัครเพื่อขอรับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก คิว Mark จังหวัดนครศรีธรรมราชเร่งขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกอำเภอตามแนวทางนครศรีโมเดล พยากรณ์อากาศประจำวัน ข่าวบริการและข่าวประกวดราคา ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว จังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงข่าวพร้อมจัดงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ มาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุที่เมืองนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานโพวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช นายชวกิจสุวรรณคีรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติที่เมืองนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเทพสิริวชิระเวทีเจ้าคณะภาค สิบหก ธรรมยุทธ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาววารินชินวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช นายภาวิน ณ พัทลุงรองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช นายสมศรีแสงแก้ววัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช นายมนตรีมานะต่อผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราช และนายประยูรเงินพรหมประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมแถลงข่าวและร่วมบอกกล่าวถึงความพร้อมของการจัดงาน โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้กำหนดจัดงานมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติที่เมืองนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อร่วมสืบสานอนุรักษ์งานประเพณีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาของจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีอัญเชิญผ้าพระบฏพระราชทาน และผ้าพระบฏประธานจำนวนแปดผืนตลอดจนผ้าพระบฏของอำเภอส่วนราชการหน่วยงานและองค์กรต่างๆจากสนามหน้าเมืองไปยังลานโพวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร กิจกรรมทำบุญตักบาตรการกวนข้าวมัทุปายาตยาคูกิจกรรมรณรงค์แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีขาวและกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมสวดมนต์ฟังธรรมเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพุทธบูชาและพิธีเวียนเทียนวันมาฆบูชา ทั้งนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดทำแพลตฟอร์มทัวร์เสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศา ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุผ่านทัวร์เสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศาก่อนเดินทางมาร่วมงานซึ่งจะทำให้ผู้เยี่ยมชมเข้าชมสถานที่ต่างๆได้อย่างง่ายดายดื่มด่ำกับมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าและประเพณีที่มีอายุกว่า แปดร้อย ปีกับงานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติที่เมืองนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแป ด ชมขบวนแห่ผ้าที่งดงามตระการตาและพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความศรัทธาของชาวบ้านสำรวจความงดงามของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารสถานที่สำคัญที่ได้รับการเสนอชื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่นของคนในพื้นที่พร้อมเรียนรู้เรื่องราวของประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ จังหวัดนครศรีธรรมราชคิกออฟเคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ดีเดย์ สาม กุมภาพันธ์นี้ นายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้กลายเป็นปัญหาสำคัญด้านสุขภาพที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและสุขภาพซึ่งนอกจากการป้องกันตัวเองจากการหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่ค่าฝุ่นสูงการสวมหน้ากากอนามัยที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การรักษาความสะอาดในบ้านรวมทั้งการเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยการดูแลสุขภาพรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเบาๆในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์แล้ว ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการตระหนักรู้ให้กับประชาชนในการห้ามเผาและลดกิจกรรมที่จะเป็นการสร้างฝุ่นละอองในอากาศโดยการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ Kick Off เคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราเพื่อประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เกิดการรับรู้ถึงความสำคัญของการห้ามเผาในทุกครัวเรือนซึ่งกิจกรรมดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยขบวนรณรงค์จะเริ่มต้นขบวนจากบริเวณลานตะเคียนภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินขบวนรณรงค์ไปยังตลาดท่าม้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อร่วมดำเนินกิจกรรมเคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรา จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน เทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอความร่วมมือทุกคนหยุดเผาในที่โล่งแจ้ง หนึ่ง การเผามูลฝอยในที่โล่งแจ้งหมวดสามสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ห้ามเผามูลฝอยในที่โล่งฝ่าฝืนมีโทษตามมาตราหกสิบแปดปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สอง เตาเผามูลฝอยทั่วไปมูลฝอยติดเชื้อหมวดสามสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย กำกับดูแลให้ปล่อยฝุ่นละอองไม่เกินค่ามาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดขอความร่วมมือลดหรือชะลอการเผามูลฝอยในช่วงวิกฤตปัญหาฝุ่นละออง สาม การเผาวัสดุทางการเกษตรหมวดห้าเหตุรำคาญ เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งห้ามเผาได้ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ จำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สี่ ฝุ่นละอองจากสถานประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หมวด เจ็ด กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ขอความร่วมมือลดการปล่อยฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงวิกฤต ไม่มีใบอนุญาตประกอบการ มีโทษตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด จำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ห้า ร้านอาหารปิ้งย่างในสถานที่เอกชน หมวด แปด สถานที่จำหน่ายอาหาร ไม่มีใบอนุญาตประกอบการ หรือหนังสือรับรองการแจ้ง มีโทษตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข หก ในกรณีมีกิจการใดๆ หรือการกระทำใดๆ ตั้งแต่สองแหล่งขึ้นไป ก่อให้เกิดฝุ่นละออง ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมาก และครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญตามมาตรา ยี่สิบแปดทับหนึ่ง เจ็ด หากเผาจนเป็นอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์ผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุก เจ็ด ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ตามประมวลกฎหมายอาญา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครนครศรีธรรมราช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ดห้าแปดศูนย์ เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง ต่อ เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญชวนผู้ประกอบการขนส่งไม่ประจำทาง และผู้ประกอบการขนส่งส่วนบุคคลด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของ ยื่นใบสมัครเพื่อขอรับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก คิวมาร์ค นางพัสมนเจ็ดครองสุข ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า กรมการขนส่งทางบกมีนโยบายส่งเสริมให้ผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุก เข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก คิวมาร์ค เนื่องจากปัจจุบันการขนส่งสินค้ามีการแข่งขันที่สูงมาก ทั้งจากการแข่งขันภายในประเทศและเอกชนจากต่างประเทศ ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น มาตรฐาน คิวมาร์ค จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้เกิดการพัฒนาตนเอง จนเป็นที่ยอมรับของผู้ว่าจ้าง และมีความเป็นสากลมากขึ้น กรมการขนส่งทางบกจึงได้เร่งพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ประกอบการขนส่งได้รับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก ซึ่งผู้ประกอบการขนส่งที่ได้รับการรับรอง จะต้องผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพทั้งห้าด้าน ประกอบด้วย ด้านองค์กร ด้านปฏิบัติการขนส่ง ด้านพนักงาน ด้านยานพาหนะ และด้านลูกค้าและภายนอก ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวเพิ่มเติมว่า ผู้ประกอบการขนส่งที่ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก คิว Mark จะได้รับสิทธิประโยชน์นอกจากการได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ใช้บริการสร้างความน่าสนใจและยกระดับเพิ่มโอกาสก้าวหน้าของธุรกิจแล้วยังได้รับสิทธิ์ในการพิจารณาคัดเลือกกรณีขอรับใบอนุญาตประกอบการขนส่งระหว่างประเทศการพิจารณาคัดเลือกเข้าใช้พื้นที่สถานีขนส่งสินค้า Truck Terminal ของกรมการขนส่งทางบกและได้รับสิทธิประโยชน์จากพันธมิตร Q-Mark Partners อาทิส่วนลดค่ายางและผลิตภัณฑ์จากบริษัท Bridgestone ได้รับส่วนลดค่าเบี้ยประกันจากบริษัทวิริยะประกันภัยและได้รับ พี ที Max Gas จากบริษัท พี ที จี Energy เป็นต้น ทั้งนี้ผู้ประกอบการขนส่งที่มีความสนใจหรือประสงค์ขอรับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก Q-Mark สามารถดาวน์โหลดใบสมัครและแบบฟอร์มประเมินตนเองรวมถึงเอกสารต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทรัคเซ็นเตอร์ ดอท คอม สแลช ที ดี เอส ซี หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ดห้าสามเจ็ด แปดห้าแปดแปด จังหวัดนครศรีธรรมราชเร่งขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกอำเภอตามแนวทางนครศรีโมเดล ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการแก้ไขตามนโยบายที่แปด รัฐบาลจะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจรเริ่มตั้งแต่การตัดต้นต่อการผลิตและจำหน่ายด้วยความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านการสกัดกั้นควบคุมการลักลอบนำเข้าและตัดเส้นทางการลำเลียงยาเสพติด การปราบปรามและการยึดทรัพย์ผู้ค้าอย่างเด็ดขาดการค้นหาผู้เสพในชุมชนเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาตลอดจนบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดการฝึกอาชีพการศึกษาและการฟื้นฟูสภาพทางสังคมรวมทั้งมีระบบติดตามดูแลช่วยเหลือเพื่อไม่ให้กลับไปสู่วงจรยาเสพติดอีก เพื่อคืนคนคุณภาพกลับสู่สังคม โดยนายกรัฐมนตรีได้กำหนดให้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้แนวทางการดำเนินการของจังหวัดร้อยเอ็ดทวัดบุรีโมเดลมาเป็นต้นแบบในการดำเนินการ จังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้คัดเลือกอำเภอปากพนังซึ่งเป็นพื้นที่ไข่แดงเป็นพื้นที่นำร่องในการดำเนินการโดยใช้ชื่อว่าปากพนังโมเดลซึ่งขณะนี้การดำเนินการตรวจคัดกรองค้นหาผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่อำเภอปากพนังดำเนินการครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถตรวจคัดกรองได้ สี่หมื่นสี่พันหกสิบห้า คนพบผู้เสพ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ สองจุด ห้าเจ็ด ขณะนี้อำเภอต่างๆที่เป็นพื้นที่ไข่ขาวและพื้นที่กระทะอีก ยี่สิบสอง อำเภอได้ดำเนินการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามต้นแบบปากพนังโมเดลแล้วโดยจังหวัดได้มอบหมายให้นายอำเภอแต่งตั้งคณะทำงานหรือชุดปฏิบัติการในการบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในการลงพื้นที่เอ็กซเรย์ตรวจคัดกรองผู้เสพ ตามจำนวนเป้าหมายประชากรที่มีอยู่จริงซึ่งในวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายสุวัฒน์จันทร์สุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองและฝ่ายสาธารณสุขเพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานรวมทั้งหารือประเด็นการจัดหาชุดตรวจคัดกรองผู้เสพซึ่งขณะนี้พบปัญหาชุดตรวจคัดกรองไม่เพียงพอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้สั่งการให้ทุกอำเภอประสานท้องถิ่นจังหวัดอบจหรืออปทในพื้นที่เพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อชุดตรวจคัดกรองดังกล่าว รวมทั้งขอความร่วมมือสี่อำเภอคืออำเภอพิปูนทุ่งสงท่าศาลาและนาบอนประสานอปทและสาธารณสุขในพื้นที่ ในการตรวจสอบข้อมูลจำนวนประชากรที่มีอยู่จริงหลังจากนั้นจะได้กำหนดแผนลงพื้นที่ตรวจคัดกรองและฝ่ายสาธารณสุขจะได้คัดแยกกลุ่มผู้เสพเพื่อส่งตัวเข้ารับการบำบัดรักษาตามอาการในแต่ละกลุ่มได้แก่สีแดงสีส้มสีเหลืองและสีเขียวตามลำดับต่อไป
พยากรณ์อากาศประจำวัน
พยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประจำวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร พยากรณ์อากาศจังหวัดนครศรีธรรมราช มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้น้ำทะเลขึ้นเต็มที่เวลา สี่นาฬิกาสองนาทีและ สิบหกนาฬิกาเก้านาที และน้ำทะเลลงเต็มที่เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีและ ยี่สิบสามนาฬิกา
ข่าวบริการและข่าวประกวดราคา
ข่าวบริการและข่าวประกวดราคา สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชมีความประสงค์จะขายทอดตลาดครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่งที่หมดความจำเป็นต้องใช้ในราชการ ครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่งจำนวนหกคัน ผู้ประสงค์เข้าเสนอราคาต้องลงทะเบียนในวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและเริ่มทำการขายทอดตลาดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปณลานจอดรถของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบทับสอง หมู่ที่หนึ่งถนนนครศรีปากพนังตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมเตรียมเอกสารและรับรองสำเนาถูกต้องมาแสดงในวันลงทะเบียนดังนี้ หนึ่ง กรณีบุคคลธรรมดาให้ยื่นบัตรหรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งชุด สอง กรณีนิติบุคคลให้ยื่นสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งชุด สาม กรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นทำการแทนต้องมีหนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์จำนวนสิบบาทสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งชุด ผู้ประสงค์เข้าเสนอราคาต้องวางหลักประกันการประมูลเป็นเงินสดจำนวน ห้าพัน บาทโดยสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชจะคืนหลักประกันให้กับผู้ประมูลภายหลังเสร็จสิ้นการประมูลเว้นแต่รายที่ประมูลได้จะคืนให้ต่อเมื่อได้ทำสัญญาหรือข้อตกลงกับสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้ว ผู้สนใจติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานพัสดุส่วนบริหารงานทั่วไปชั้นสี่สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบทับสอง หมู่ที่หนึ่งถนนนครศรีปากพนังตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ดห้าแปดศูนย์ เก้าหนึ่งห้าหนึ่ง ถึง ห้า ต่อ สี่ศูนย์ห้า ในวันและเวลาราชการ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช กำหนดจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการจัดตั้งผู้ประกอบการจากช่างชุมชนหลักสูตรการเพิ่มทักษะในการประกอบธุรกิจและช่างไฟฟ้าภายในอาคารระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีช่วงการอบรมได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรการเพิ่มทักษะในการประกอบธุรกิจระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมปุระนคร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช สอง หลักสูตรช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ดห้าแปดสี่ ห้าสองเจ็ดศูนย์ ต่อ สี่ อุทยานพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ขอเชิญจดทะเบียนสมรสรักลอยฟ้า พบกับกิจกรรมสุดพิเศษ กิจกรรมจดทะเบียนสมรสในรูปแบบพิเศษ สมรสเท่าเทียมบนหอชมฟ้า เหนือเรือนยอดไม้บนความสูง ยี่สิบห้า เมตร นั่งรถไฟฟ้าชมแหล่งท่องเที่ยวรอบอ่างเก็บน้ำพฤกษาชน ร่วมงานเลี้ยงค็อกเทลอิ่มรัก ฟังดนตรีอะคูสติกในสวน เข้าชมเรือนไม้เมืองหนาวดอกทิวลิปแห่งแรกของภาคใต้ พร้อมของที่ระลึกสุดพิเศษจากทางอุทยานพฤกษศาสตร์ เชิญชวนคู่รักทุกเพศ หญิงชายและ แอล จี บี ที คิว พลัส จดทะเบียนสมรสบนหอชมฟ้า รับจำนวนจำกัด สิบสี่ คู่เท่านั้น ลุ้นรับ gift voucher และที่พักอำเภอขนอมฟรีหนึ่งคืน และของขวัญอีกมากมาย ผู้สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคู่รักชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส พร้อมครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน สี่ คนต่อ หนึ่ง คู่รวมเป็น หก คน สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ผ่านทาง Facebook ดับเบิลยู บี พี วลัยลักษณ์ โบทานิกพาร์ค ติดต่อสอบถามได้ที่คุณเกษินีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สี่ เก้า หก เจ็ด สอง ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จบข่าว จิราพรหนูรักอำนวยการผลิต สุรชัยรอดแก้วเทคนิค เสรณีนาวงศ์บรรณาธิการข่าวและอ่าน
จะใช้เงินทองนั้นซื้อชีวิตก็ไม่ได้ หรือตายแล้วจะเอาเงินเอาทองนั้นไปด้วยก็ไม่ได้อีก คติดังนี้เป็นคติที่เสมเชื่อถืออยู่คนเดียว คนอื่นไม่มีใครเชื่อถือตาม พอพ่อของเสมตาย แล้วก็จัดงานศพเสร็จแล้ว บรรดาญาติของพ่อและของแม่